ของต้มแซ่บ หมู มันถูกด้วย โลอะไรนะ
มันเหม็นเลยอะ
ในหมู หืม
ต้ม
โอ้โหแพงด้วย
หมูมันแพงแล้ววะเอา
มันไม่มันมัน
เอาหนังเลาะเอ้ยเอากระดูกโคไอ้นั่นเลาะมา
อืม อ๋อกิน
อะไรเลาะวะขาหมูเลาะมามาต้มพะโล้
อืม อืม
ไปซื้อคะน้าก่อนน้ำตาล
อืม ต้มขาหมู
เอ้ยต้มพะโล้หรือต้มไอ้นี่ดี ต้มพะโล้ก็ได้มั้งเล่น
ยังไม่เสร็จ
เสร็จก็ได้แค่นั้นแหละ
อืมก็ได้แค่นี้แหละเนี่ย อืม
ทำไอ้นี่ใส่หวานๆหน่อย
ก็ได้แค่นี้แหละ อืม
ใส่หวานๆหน่อย
อืมตั้งแต่นั่นแหละใส่ส้มน้ำตาล ต้มแบบนี้แหละต้มแบบนั้นมัน นี่ก็เหม็น ต้ม ที่ในหมู ต้มแซ่บ ต้มแซ่บไม่มีเครื่องเลยวะ ไอ้เครื่องก็ต้มใส่ข่าตะไคร้ ต้มส้มเอาอุ้ยสองหม้ออีกหม้ออุ่นอะไรก็ไม่รู้ ใส่ พริกหอมกระเทียมคั่ว ใส่พริกหอมกระเทียมคั่ว
ดีเลยไม่ผิดแล้วมั้ง
ไม่เผ็ดหรอกไม่ต้องไม่เผ็ด ใส่พริกหอมกระเทียมคั่ว เสร็จแล้วต้ม ต้มยำ ต้มยำ
ต้มยำเครื่องใน
ยำเครื่องใน ใส่หอมกระเทียมโอ้ยแดงเลย แดงเลย เห็ด เม็ดลอย เม็ดลอย อืมตำที่นี่ค่อยหอมน้อยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย กินเราก็ไม่ถูกกัน อืมตะคกด้วย อืม ทุก เสร็จแล้วต้มเครื่องในไม่ได้ตัก ต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในก็เสร็จแล้วต้มเครื่องในหมู มีอะไรมั่ง ก็มี ต้มเครื่องใน อืมอะไรก็ไม่รู้ โรยก็ไม่รู้ ต้มเครื่องในหมูแล้วก็เสร็จแล้วพร้อม พร้อมตัก <laughs> พร้อมตัก